ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง 1 ล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี 151-8-66332-8 คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ
โอเค มาดูกันต่อที่ข้อที่ 8 ข้อที่ 8 เนี่ยโจทย์บอกว่ากำหนดให้ x เป็นจำนวนจริงบวก รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปหนึ่งกว้าง x หน่วย ยาว x บวก 6 หน่วย ถ้ารูปพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ย สี่เหลี่ยมตัวนี้เนาะ มีพื้นที่ 91 ตารางหน่วย แล้วความยาวรอบรูปของสี่เหลี่ยมนี้มีค่าเท่ากับกี่หน่วยนั่นเอง ข้อนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการมองของพื้นที่ ซึ่งอันดับแรกเลยพื้นที่ ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ย สูตรของมันก็คือกว้างคูณยาว และอีกอย่างหนึ่งที่เรากำลังตามหาคือตัวของความยาวรอบรูปของสี่เหลี่ยม ซึ่งเคสนี้ก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าความยาวรอบรูปเป็นเท่าไหร่ เป็น 2 คูณด้วยกว้างบวกด้วยยาวนั่นเอง ดังนั้นพอเราได้แบบนี้ปุ๊บ เราทำยังไงดี ข้อนี้เรารู้ว่าสิ่งที่เขาให้มาตอนแรกคือกว้างกับยาวมันเป็นตัวแปร x หมดเลย ถ้าเราเอาไปแทนเนี่ยคำตอบเราก็ยังไม่ได้เป็นตัวเลขแบบนี้หรอก แปลว่าที่เขาให้พื้นที่มาด้วยเนี่ย ให้ตัวกว้างกับยาวมาด้วยเนี่ย แปลว่าอ๋อข้อมูล2ส่วนนี้มันจะใช้ในการหาเป็นตัวแปร x ให้ได้ก่อนว่าเป็นเท่าไหร่ และพอเราได้มาแล้วว่า x เป็นเท่าไหร่ เราก็จะรู้ว่ากว้างเท่าไหร่และยาวเท่าไหร่ แล้วก็ไปแทนค่าเพื่อหาความยาวรอบรูปได้นั่นเอง อันเนี้ยพอเราจับ step ในหัวได้แล้วปุ๊บแปลว่าโอเค เราก็จะสามารถทำได้นั่นเอง คือเราต้องพยายามแบบว่ารู้ให้ได้ก่อนว่าข้อมูลที่โจทย์ให้มาทำไม อย่าง2อันแรกอันเนี้ยเนี่ย เขาให้มาเพื่อให้รู้ว่า x เท่ากับเท่าไหร่ และพอเราได้ x เป็นเท่าไหร่แล้ว เราก็เอาไปแทนค่าได้นั่นเอง พอแทนค่าก็คือได้เป็นคำตอบ อันนี้คือ flow ที่เกิดขึ้น ดังนั้นเราก็ทำเลยพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยโจทย์บอกมาแล้วว่าเป็น 91 เนาะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ กว้างของเราคือ x ยาวของเราคือ x บวก 6 นั่นเอง กว้างคูณยาว ส่วนการกระจาย x กับ x เข้าไปเนาะ ก็เป็น x กำลัง2บวกด้วย 6x นั่นเองเลยได้ว่าเป็น x กำลัง2บวกด้วย 6x เนาะ ย้าย 91 ไปลบเพื่อที่จะทำการแก้สมการหาค่า x ให้ได้ การแก้สมการอันนี้หาจากอย่างไรล่ะ ก็ทำการแยกเป็น 2 วงเล็บ ก็คือเราก็ต้องมองว่าอะไรเอ่ยคูณกันได้ 91 และเนื่องจากข้างหน้าเนี่ยเป็นลบ แปลว่าเราก็มองว่าแล้วอะไรเอ่ยลบกันได้ 6 นั่นเอง ซึ่งที่คูณกันได้ 91 ก็คืออ่ะมันมีตัวเลขหนึ่งคือ 13 คูณกับ 7 นั่นเอง ซึ่งโอเค อ๋อ และ 13 กับ 7 เนี่ย มันลบกันได้ 6 พอดี ก็ตั้งก่อนเลยเป็น x ลบ13 กับ x ลบ7นั่นเอง แต่มันจะมีอันหนึ่งที่เป็นลบและอันหนึ่งเป็นบวก เพราะว่าไอเนี้ยสองตัวเนี้ยต้องคูณกันได้ 91 นั่นเอง ถ้าเอาลบ13 คูณกับลบ7ไปเลย มันจะออกมาเป็นลบ91เราถามว่าคิดยังไงล่ะ เราสังเกตว่าตรงกลางเป็นบวก ถ้าตรงกลางเป็นบวก แปลว่าไอ้เครื่องหมายบวกจะอยู่ฝั่งเลขมากนั่นเอง ซึ่งเคสนี้มี 13 กับ 7 ถูกป่ะอ่ะ เราก็เลยใส่เลขมากที่ 13 เป็น x บวก 13 คูณกับ x ลบ7นั่นเอง ได้เท่ากับ 0 ดังนั้นแปลว่าอะไร แปลว่า x บวก 13 เนี่ยต้องเท่ากับ 0 นะ หรือ x ลบ7เนี่ยต้องเท่ากับ 0 ซึ่งก็จะได้ว่า อ๋อ x อ่ะเป็นลบ 13 ก็ได้ หรือ x เป็น 7 ก็ได้ แต่ข้อนี้เนี่ยโจทย์บอกมาแล้วว่า x เป็นจำนวนจริงบวกอ่ะเพราะอะไร ถ้า x ไม่ใช่จำนวนจริงบวก x ติดลบ ความยาวติดลบได้ไหม เป็นไปไม่ได้ แปลว่าคำตอบข้อนี้เนี่ย อ่ะลบ 13 ใช้ไม่ได้แล้ว เลยได้แหละ x เป็น 7 ดังนั้นเราได้ x เป็น 7 แล้ว เราก็จะทราบเลยว่ากว้างเนี่ย มันคือเท่ากับ x เนาะ ก็แปลว่าเท่ากับ 7 หน่วยนั่นเอง และยาวของเราอ่ะยาวของเราเป็นเท่าไหร่ ยาวของเราคือ x บวก 6 ก็แปลว่ามันคือ 7 บวก 6 หรือเท่ากับ 13 หน่วยนั่นเอง อ่ะ เราได้ 2 ค่านี้แล้ว แปลว่าเราสามารถหาค่าของความยาวรอบรูปของสี่เหลี่ยมดังกล่าวได้แล้ว อ่ะ ดังนั้นเราก็มองเลยจากความยาวรอบรูปเนาะ ความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับ 2 คูณกับกว้างบวกด้วยยาวนั่นเอง ซึ่งก็คือ 2 เท่าคูณกับกว้างของเราคือ 7 ยาวของเราคือ 13 ก็เป็น 2 คูณกับ 7 บวก 3 เนาะ ซึ่งออกมาเป็น อ่ะทำในวงเล็บก่อน 7 บวก 13 ออกมาเป็น 20 แปลว่า2คูณ40 เนี่ย คือตัวของความยาวรอบรูป ซึ่งมีค่าเท่ากับ 40 หน่วยออกมาเป็นหน่วยนั่นเอง ดังนั้นเราดูซิตรงกับ choice ไหน ก็ได้ว่าตรงกับ choice ข้อที่ 3 เลยได้ว่าความยาวรอบรูปของสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 40 หน่วยนั่นเอง โอเคสำหรับข้อนี้เป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปรีวิวที่ทำให้ฟังอีกครั้งคร่าวๆกัน ส่วนข้อนี้เนี่ยเขาให้ตัวแปรของความกว้างและความยาวมาติดอยู่ในรูปของตัวแปร x และเขาให้ตัวของพื้นที่มาด้วย สิ่งที่โจทย์ถามก็คือโจทย์ต้องการถามว่าความยาวรอบรูปเป็นเท่าใด ดังนั้นเราต้องพยายามมองก่อนว่าสิ่งที่โจทย์ให้มาเขาให้มาเพื่ออะไรล่ะ ถ้าเรามองแบบนี้ได้เรื่อยๆ เวลาทำโจทย์คณิตศาสตร์อะเราจะไม่มีปัญหาเลย เราจะสามารถดึงข้อมูลต่างๆ มาใช้ได้อย่างสมเหตุสมผลนั่นเอง ดังนั้นเรามองดูซิ อ๋อ เขาให้แค่นี้มา มันก็จะแบบว่า เอ้ย ไปแทนค่ายังไงก็ตาม ความยาวรอบรูปอะมันออกมาเป็นตัวแปร x แน่ๆ ดังนั้นที่เขาให้มาเนี่ย อ๋อ สองอันนี้เนี่ย เขาให้มาเพื่อที่จะให้เราหาเป็นตัวแปร x ให้ได้ พอเราได้แล้วว่า x เนี่ยเป็นเท่าไหร่ เราแทนค่ากลับไปในความกว้างและความยาว เราจะสามารถหาตัวของพื้นที่ไอตัวของความยาวรอบรูปของสี่เหลี่ยมดังกล่าวได้เสมอ ดังนั้นเราก็โอเคทำตาม flow เลย อันดับแรกเราจัดการหาค่า x ก่อนผ่าน 2 บรรทัดบน ซึ่งเขาให้พื้นที่มาใช่ไหม พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าสุดเป็นเท่าไหร่ เป็นกว้างคูณยาวนั่นเอง ดังนั้นเราก็แทนตัวแปรลงไปเลย พื้นที่เป็น 91 นะ กว้างเป็น x ยาวเป็น x บวก 6 จัดการคูณกระจาย x เข้าไป ชึบชึบ ออกมาทำการจัดรูปเอา 91 ย้ายไปลบเนาะ ก็ได้เป็นสมการนี้ ต่อมาก็ทำการแยก factor เพื่อหาค่า x หาแยกยังไงก็คือเรามองว่าอะไรเอ่ยคูณกันได้ 91 และลบกันได้ 6 นั่นเอง ซึ่งเลขนั้นก็คือ 13 กับ 7 เมื่อทำการคูณออกมาแล้วก็ได้ออกมาเป็น x บวก3กับ x ลบ7เนาะได้ factor ตัวนี้ออกมา แปลว่า x บวก13 ต้องเป็น 0 หรือ x ลบ7เป็น 0 ก็คือถ้า x บวก13 เป็น 0 แปลว่า x ต้องเท่ากับลบ13 แต่ถ้า x เท่าลบ7เป็น 0 แปลว่า x เท่ากับ 7 ซึ่งเราเลือกอะไรล่ะ ข้อนี้เนี่ยโจทย์กำหนดมาตั้งแต่ต้นเลยเพื่อที่จะป้องกันเราแบบผิดพลาดไป ก็คือโจทย์บอกมาแล้วว่าตัวของพื้นที่เนี่ยตัวของ x เนี่ยจะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกเนาะหรือมีค่ามากกว่าเท่ากับ0เสมอ ซึ่งก็คือค่า x เท่ากับ 7 นั่นเอง หรือถ้าโจทย์ไม่บอกมาเราก็ต้องระลึกได้เอง เพราะว่าอะไร เพราะว่า x เนี่ยมันเป็นตัวของความยาวถูกปะความยาวไม่มีทางติดลบได้ ดังนั้นเราก็เลยใช้ x เท่ากับ 7 นั่นเอง เราก็จะได้แหละกว้างเป็น 7 หน่วย และยาวเป็น 13 หน่วย ทำการเข้าสูตรหาตัวของความยาวรอบรูปได้เลย ซึ่งเคสนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า สูตรของมันก็คือ 2 คูณกับกว้างบวกยาว หรือเท่ากับ 2 คูณกับ 7 บวก 3 ก็คือออกมาเป็น 40 หน่วยนั่นเอง ซึ่งก็คือคำตอบในช้อยข้อที่ 3 โอเคสำหรับข้อนี้ก็จะเป็นประมาณนี้
ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool